เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail และนี่คือ Apocalyptic Shadow ใน patch 3.6 นะฮะ กับผมวีรชนพันแข้งพันขากันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือรอบที่มีชื่อว่าเหมันอนัตการนะครับ ซึ่งเหมันเนี่ยผมเข้าใจว่าหมายถึงฤดูหนาวถูกไหมล่ะอนัตการก็ประมาณค่ำคืนนะครับเพราะฉะนั้นเลยมีสมการผู้ข้ามแม่น้ำอนัตการก็แบบว่าพายเรือตอนมืด ส่วนเหมันอนัตการก็ประมาณคืนหนาวในฤดูหนาวไม่มีคืนหนาวดิค่ำคืนฤดูหนาวอะไรประมาณนั้นมั้งครับโอเคความสามารถก็คือเมื่อศัตรูถูกทำลายจุดอ่อนนะฮะจะทำให้ฝั่งเราเปิดใช้งานท่าไม้ตายและฟื้นฟู HP อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้เปิดใช้งานท่าไม้ตายเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่ามันมีห้องหนึ่งอะที่เล่น Phainon ได้แน่ๆนะครับแบบ no sustain แล้วก็ พอไปลองดู buff นะครับ Cocolia มีอาวุธครบมือฝ่ายเราสร้าง damage กายภาพเพิ่มขึ้น 50% แล้วก็ศัตรูลดต้านทานกายภาพนะครับเพราะว่า Cocolia มีต้านทานกายภาพอยู่ที่เท่านี้ก็เลยเข้าใจว่าไม่ 40 ก็ 60อะครับแต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าน่าจะแค่รับ damage 60% นะเพราะฉะนั้นถ้าลดต้านทานลงก็จะเหลือ 80 ใช่ไหมนั่นแหละครับคูณจุด8เหมือนไม่มีจุดอ่อนกายภาพปกติใช่ประมาณนั้นนะครับเหมือนไม่มีต้านทานกายภาพโอเคแล้วก็ห้องล่างนะครับเป็นมังกรมรณาที่มีความสามารถในการเล่นกับ HP Overload ซึ่งถ้าสมมุติว่าพลังชีวิตติดลบเนี่ยจะสร้างความเสียหายและทำลายจุดอ่อนลดลงอย่างมากนะครับแน่นอนฮะ CAS <laughs> แล้วก็ผมไปลองเช็คทีมผ่านด่านมานะครับปรากฏว่ามีทีมแนะนำเป็นรวนเหมยผมก็ลองนึกสภาพจริงถ้าสมมุติเราทำลายจุดอ่อนได้เร็วขึ้นก็หมายความว่า Phainon จะได้เติม ultimate บ่อยขึ้นเราก็จะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลองเอาทิงหวินออกแล้วไปใส่รวนเหมยมาแทนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เท่าที่เห็นเลยผมไปลองมาแล้วห้องบนอ่ะ 3,200 นะครับแล้วห้องล่าง 3,500 ก็เลยแบบว่าจริงๆเกมนี้มันก็ชิลอยู่ <laughs> แต่ก็เอาครับอยากลองเล่นรวนเหมยอยู่เหมือนกันใช่ประมาณนี้ไป let's go ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวีรชนพันแข้งพันขาของเราก็คือเล่นเอาแค่พอผ่านนะครับแล้วเดี๋ยวกลับไป SUDU ต่อสนุกสนานเหลือเกินผู้ทลายลมเหมันที่สิ้นหวังนะครับมา บอสจะได้รับความเสียหายลดลงถ้าไม่ถูกทำลายจุดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็มาเลยฮะโบรเนีย MC ลวนเหมยแล้วก็ Phainon เทคนิคต่อสู้ทุกคนฮะจากนั้นก็ cancel auto ไปแล้วเนาะถูกต้องครับแล้วก็เป็น turn ของโบรเนียโบรเนียโยนให้ Phainon ซึ่งด้วยความที่ว่าใส่ลวนเหมยมานะครับก็เลยได้ buff speed ทั้งทีมกลายเป็นว่าผม speed นำ Cocolia มานิดนึงใช่จากนั้นกด skill ต่อสู้ Phainon ซัดเจพาดก่อนเลยครับ ultimate ของโบรเนียเพื่อดึงขาทุกคนขึ้นมาด้วย Light Cone Dance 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 ฮะนี่แล้วเราก็อัญเชิญเมมขึ้นมา Cocolia ทำการ summon เสานะครับแล้วก็โยกจุดอ่อนออกไปตีมา1ตีมา2 ultimate ของรวนเหมยฮะได้ไหมได้ไหมผมถือ ultimate MC ไว้นะครับรอนิดนึง รวนเหมยตีปกติได้ถูกต้องแล้วก็เมมโยนให้ Phainon ถูกครับ true damage มาแล้ว skill ต่อสู้1ครั้ง แล้วก็ turn ต่อไป turn โบรเนียนะครับ เพราะฉะนั้น skill ต่อสู้แล้วก็ skill ต่อสู้ ผมกด Ultimate Mem ก่อนใช่ Ultimate MC Ultimate Mem เหมือนกันแหละฮะโอเค และ Phainon ที่กด skill ต่อสู้เข้าไปนะครับ ก็ทำการกด Ultimate Let's go ไหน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 ขอก่อนได้ไหม เจ๊พาด จุดอ่อนแตกไปซะ ทำลาย1ทำลาย2ครับ ฟาดมาทีหนึ่ง ต่อยมาอีกที แล้วก็เราจะไม่กดดึง action นะครับ เพราะว่าถ้าดึง action มา เจ๊ผาดจะได้ใส่โล่เลย ซึ่งเราทำลายจุดอ่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมเหมือน Cocolia จุดอ่อนจะแตกแล้วเลย <laughs> อุ้ย เดี๋ยว โอ้ไวจัด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พอใส่โลนเหมยมาแล้ว Impact เยอะมากเลยฮะ นี่ใส่โล่แล้ว แต่ว่ารอบนี้ผมทำลายจุดอ่อนได้ ปึ๊บ แล้วก็ skill ต่อสู้ใส่ Cocolia เต็มๆฮะ อุ้ยใส่โลนเหมยมาแล้วแบบแรงจัดเลยฮะ อุ้ยเลือด Phainon ได้แถมอีกรอบหนึ่งนะอย่างเงี้ย โอ้โห ultimate ทุกคนพร้อม เร็วมาก แล้วก็ ultimate Phainon นะครับ เมื่อกี้กดค้างเอาไว้ skill ต่อสู้ครับ ว้าว แล้วก็ summon เสา4ต้น ยกจุดอ่อนฮะ แต่ว่าจุดอ่อนกายภาพยังอยู่นะ <laughs> จากนั้นนะครับ ถ้าเราดึง action เราจะได้ 5 ใช่ไหม ใช่ครับ 5 stack แล้วก็โต้กลับแบบต่อเนื่อง นี่ stack อันนี้น่าจะชื่อพิโรธปะเพลิงทันวิญญาณ เออ ชื่อนี้แหละ ตีไม่พักเลยฮะ ง้างแล้วง้างแล้ว อีก2เสาครับ แล้วเริ่มโต้กลับเสร็จปุ๊บเรากด skill ต่อสู้จู่โจม ว้าว 1 2จู่โจมเข้าไปฮะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่จุดอ่อนแตกฮะ <laughs> จริงวะเนี่ย ใส่โรยเหมยมาแล้วแต้มอย่างเยอะ เพราะทำลายจุดอ่อนได้นั่นแหละ เวอร์จัดฮะ 1,600 โอ้ไม่ตีปกติ1 skill ต่อสู้ได้ไหมมันไม่ได้แรงขนาดนั้นใช่ไหมเอาเถอะตีปกตินะครับ แล้วก็ระเบิดครั้งสุดท้าย โอ้1,500เลยเหรอ แค่เปลี่ยนจากชิงอินเป็นรวนเหมย คือ oh my god ป้าไปแล้ว <laughs> ได้ดีกว่าห้องล่างอีกแล้วเนี่ย เอ้ยแต่ก็5ดาวเยอะอยู่นะทีมเมื่อกี้ไม่ทีมนี้5ดาวก็เยอะเหมือนกัน <laughs> มาครับมาน้องมีนาเทคนิคนะครับ เพื่อทำการเติมสสารความทรงจำหรือเปล่าอ่ะ CAS ฮะเราแค่ timing ในการใช้พลังชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อมังกรมรณาแค่นั้นก็พอนะครับ แล้วมังกรมรณาระเบิดไปเลยได้ เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดตอนเนี้ยคือมีลดความเสียหายที่ได้รับใช่ไหมครับนี่ลด damage 90% นะครับ ซึ่งถ้างั้นเราเลี้ยงมังกรมรณาไว้รอระเบิดดีกว่าไหมใช่ไหมฮะ หรือว่าเฮ้ยมัน 90% เลยนะทุกคน หรือว่าเราควรรีบตีไปก่อน เขาจะได้แบบว่านี่ไง stack ขึ้นนี่หว่า หรือว่าควรใช้ไปเลย ไม่รู้แฮะ 95 แล้วเมื่อกี้กด ultimate ไม่ทันด้วยนะ <laughs> เอาเหอะฮะ เอาเหอะฮะ นี่ไงเลือดติดลบแล้วครับ แต่สำหรับตัวละคร summon พวกมังกรมรณาเงี้ย คือเลือดเขาทะลุไปแล้วไง เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจอะเราควรเล่นยังไงกันแน่นะ <laughs> เอาเหอะ เอาเหอะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน summon มาไหม โอ้มังกรมรณานานเกินอ่ะ จริงๆ จังหวะนี้เราควรได้ทำ damage นะเนี่ย โอเค ระเบิดไปครั้ง ทริปบี้ตีปกติก่อนนะ โอ้ยเลือดติดลบเป็นหมื่นโอเครอบนี้มังกรมรณาเต็มที่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ ultimate กาลาเกอร์ก่อน ฮะเราต้องรีบ rush มังกรกลับมาทริปบี้ก็จะ follow up ใช่ไหมเพราะว่ากาลาเกอร์ยังไม่ทันใช้นี่ไงแล้วก็ตีปกติทีนึง ฮิวขึ้นมาทำไมผมไม่ summon อีวีก่อนตีปกติเมื่อกี้ใช่แล้วเราก็จะมีตีปกติเพิ่ม กด Ultimate Cast ไม่ทันเข้า turn น้องมีนาก่อนไปนะ <laughs> ลกไปหมดแล้วโอ้โหไม่งั้นเมื่อกี้ได้ มังกรมรณาหมดหลอดแล้วก็มีเลือดอีวีอีกรอบนึงไม่ว่าจะทำลายจุดอ่อนได้นะครับหรือว่าตีให้เปอร์เซ็นต์แตกเขาก็จะทำลายจุดอ่อนตัวเองอยู่ดีใช่นั่นคือผู้นำทางที่สูญสลาย โอ้ยพอห้องบนผมได้ 3,500 แล้วแบบว่าห้องล่างผมเล่นน้ำลายยืดได้เลยอะ cast ครับกด skill ต่อสู้ปึ๊บแล้วก็ heal ขึ้นมาฮะแล้วก็ summon อีวี30 stack ฮะระเบิด ปั๊บทีบี้ตีปกติแล้วก็ cast อัญเชิญแล้วก็ auto ได้เลยเพราะว่าไม่มีใคร ultimate เต็มใช่ถูกต้องอ่าฮะ ฟื้นพลังชีวิตครับ let's go แล้วก็อุ้ยกาลเกอร์จะล้มเอานะ skill ต่อสู้ครับแล้วก็ระเบิดตัวเอง ปั๊บ heal ทีนึง ultimate อันนี้น่าจะเต็มพอดีมังกรมรณาก็ต่อ ถูกต้อง follow up เกินมาทีนึง46 45ฮะจุดอ่อนก็ใกล้แล้วเปอร์เซ็นต์ก็ใกล้จะศูนย์กาลเกอร์ตีปกติฟื้นพลังชีวิตขึ้นมา โอ้ยที่ต่อสู้50 60โอเคครับ rush เกสรใหม่ขึ้นมา โอ้ยเจ็บมากเลือดติดลบอีกแล้ว ระเบิดอีกครั้ง มังกรมรณาเลือดเต็มนะครับมาแล้วหน่วง ultimate น้องมีนาไว้เพื่อใช้ให้ cast คุ้มที่สุดฮะ <laughs> นี่แหละมังกรมรณาก็จะ happy ฟื้นพลังชีวิตใหม่อีกครั้ง แล้วก็8 stack ทริปบี้มาทริปบี้ใช้ dance dance ครับดึงเพื่อนขึ้นมา สวยฮะ โอเคล้มแล้วแล้วก็ให้มังกรมรณาเล่นก่อนถูกต้องมังกรมรณากับ 40% นะครับที่เหลืออยู่ขออนุญาตฟืดไปหนึ่งทีและเสร็จปุ๊บใครควรมาก่อน เพราะว่าอีวี่อยู่ในสนามแล้วเลยใช้ ultimate กาไลเกอร์ก่อนไม่สิแต่กาไลเกอร์อยู่อีกศูนย์ action นี่เมื่อกี้ต้องปล่อย turn ไหลอีกทีนึงทริปบี้ก็ dance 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 ไม่เป็นไรครับ turn ของทริปบี้ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอยู่แล้วใช่ cast skill ต่อสู้มา แล้วก็อีวีระเบิดตัวเองครับจากนั้น priority ถูกต้องอ่าฮะแล้วก็มังกรพ่นอีกฟืดหนึ่ง C และตุ้ม จากนั้นฮะน้องมีนาก็ใช้ ultimate เพื่อเรียกอีวีใหม่อีกครั้งหนึ่ง follow up อีวีตีน้องมีนาเติมสสารความทรงจำครับและอีวีระเบิด ปั๊บ 1% 1% เหรอคุณพี่เหลือไว้ทำไมฮะ 1,600 แล้วฮะเฮ้ย เกมก่อนหน้านี้ผมได้ตั้ง 1,500 นะ บ้าไปแล้ว มังกรมรณาเต็มพอดีครับมาคุ้มค่าเอ้ยแต่จริงๆเมื่อกี้รออีก3 action CAS จะได้ใช้ท่าปาดแบบท่าใหญ่ 400,000อ่ะเดี๋ยวนะไอ้ลด damage 90% เนี่ยมันลดเฉพาะตัวมังกรมรณาแต่มันไม่ลดแขนเหรออ้าวอันนี้ผมเพิ่งรู้อ๋อมันมี mechanic อะไรแบบนี้ด้วยเหรอโต้กลับว้าว just wow อ๋อ แล้วก็ dance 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 ครับเมาไม้เมาไม้อะไรก็ฮิวขึ้นมา ultimate ฮะตีปกติอีกทีนึงงั้นจะเต็มพอดี86 100อ้าวถ้า100ก็ไปเลยยังไม่เข้า turn กาลเกอร์ด้วยสวยจากนั้นลุยเลยฮะ 100% แล้วเฮ้ย 1,500 ปิ้ง โอ้ยเกือบหมดหลอดตีปกติทีนึง CAS ได้อีกรอบครับ <laughs> เหมือนจะมาปะ let's go แล้วก็น้องมีนาระเบิดไปอีกครั้งหนึ่ง ดังเช่นทุกทีทำลายจุดอ่อนได้ครับโอ้โหคิวต่อสู้กินพลังชีวิต <clears throat> แล้วก็เมาไม้ อีวีตีครั้งหนึ่งแล้วระเบิดตัวเองจากนั้น ultimate ของอีวี summon มาเลือดเต็มครับเคสอนใหม่ชึบ ค่ะสวยงาม 1,500แล้วลุยต่อฮะงั้นจริงๆตั้งแต่แรกอะเราควรเอามังกรมรณาซัดไปเลยเนาะ นั่นแหละครับ <laughs> ถ้าเป็นเรื่องนอก SU ก็จะแบบว่าเมาๆหน่อยนะฮะแบบ เป็นเด็กน้อย โอ้ยแรงจัด ระเบิดไปฮะแล้วอีก CAS โถ่เอ้ยเมื่อกี้ ultimate บ้าชะมัด โอ้แล้วเมื่อกี้ทริบบี้ด้วยแบกเกินไปแล้ว เนี่ยครับ ultimate เต็มเพราะว่าโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกันแล้วก็ฟื้นพลังงานเยอะๆแล้วก็ turn กาลเกอร์นะครับยา ultimate ทีนึง24น้องมีนา9ตีปกติไปก่อนพลังชีวิตเยอะแล้ว CAS ก็ได้ speed มาน้องมีนาระเบิดอีกครั้งหนึ่งเหมือนจะเต็ม100สวยฮะ1457แล้วก็ถ้าหมดหลอดตรงนี้เหลือ0 0ไหม0ปุ๊บ0ปุ๊บ เกสรใหม่ครับสแปมมาเลยเพื่อความชัวร์ let's go ลุยต่ออีกครั้งแล้วก็ ultimate ของน้องมีนาเพื่อนเชิญอีวีก่อน แล้วอีวีก็จะได้ตี1ครั้งใช่ไหมใช่ อีวีตี เสร็จปุ๊บเรากด ultimate ของทริปบี้นะครับดึง action ทั้งทีมขึ้นมา แต่ว่าดึงกาลเกอร์ขึ้นมาเยอะกว่านั้นอีกเลือดทุกคนต้องเต็มไม่สิจริงๆเมื่อกี้ควรให้ CAS เล่นก่อนแล้วกินพลังชีวิตเพื่อนเอาเหอะมีค่าเท่ากันแหละ เราค้างอยู่ที่1457ตรงนี้ครับแล้วก็จบฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นบวกเลขฮะ <laughs> บวกเลขไม่ถนัดซะด้วยสุดท้ายครับน้องมินาระเบิดไปซา ประซูมวู้ฮู้อุ้ย 7,000 เลยเหรอว้าวรอบนี้ถือว่าได้เยอะมากเลยนะเนี่ยแต่ก็นะ <laughs> ห้องบนนี่แบบว่า Exclusive Phainon มากอาวุธครบมือเนี่ย DoT ผมลองเล่นแล้วแต่ผมได้ประมาณ 3,100 นิดๆก็เลยเฮ้ยลองใช้ Phainon ดูใส่ทิ้งอื่นมาเฮ้ย 3,200 โอเคแล้วเปลี่ยนมาเป็นรวนเหมยเพิ่มประสิทธิภาพทำลายจุดอ่อนปุ๊บ 3,500 บ้าไปแล้ว แล้วก็ห้องล่างจริงๆน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้ก็โอเคละประมาณนี้ละกันสำหรับเหมันต์อนธการกับวีรชนพันแข้งพันขาในวันนี้นะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยละกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
この時間授けます。神聖を。死よ、守れ。起きて。